เพื่อนๆที่ทำธุรกิจนะครับ จะต้องโดนปัญหานี้แน่เลย ถูกตัดราคา ผมมั่นใจเลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยเขามุ่งไปอย่างเดียวเลยนะ หาทำราคาให้ต่ำนี่ผมบอกได้เลยนะว่ามันเป็น old school เป็นเป็นเป็นการคิดแบบเก่ามาก เป็นความคิดที่ก่อนยุคที่มีอินเทอร์เน็ตเข้าใจป่ะพอมีอินเทอร์เน็ตปั๊บมันเกิดอะไรขึ้น ลูกค้าคุณนะเช็คราคาได้หมดเลย ถ้าคุณแข่งเรื่องราคาแล้วโดยไม่มีอะไรอะไรมาเป็นจุดเด่นของสินค้าหรือบริการหรือตัวคุณสำหรับคนที่ ทำเป็นฟรีแลนซ์หรือถูกจ้างหรือว่าเป็นพนักงานหรือก็ตาม ถ้าคุณเนี่ยไม่มีจุดเด่น นอกจากที่จะพูดว่า ราคาชั้นต่ำที่สุด คุณจบแน่ ผมบอกได้เลยไม่มีธุรกิจไหนอยู่ได้ยั่งยืนในยุคนี้ ด้วยการทำราคาให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะต่ำได้ เพราะมันเป็นโลกของ perfect ทุกคนเช็คราคาได้หมดเลย เขาไปซื้อโดยตรงยังได้เลย ถ้าคุณเป็นคนกลางเนี่ยเขาซื้อโดยตรงไม่ต้องมาผ่านคุณเลย ซื้อจากผู้ผลิตเลย ยิ่งประเทศจีนเริ่มที่จะเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทย คราวนี้แหละ เรื่องราคาต่ำนี่ไม่ไปยังไม่ต้องไปสู้เขาจะดีกว่า แต่มันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่คุณจะต้องโฟกัส นั่นก็คือการสร้างแบรนด์ มันมีแค่สองฝั่งนี้เท่านั้นราคาต่ำ มาถ้าไม่มีแบรนด์ก็แข่งกันเรื่องราคาต่ำไป วิธีแก้ปัญหาที่จะถูกตัดราคาจากคู่แข่งนะครับ คุณก็จะต้องสร้างแบรนด์ มันมีแค่สองฝั่งนี้นะครับ ถ้านี่คือฝั่งตัดราคา ฝั่งตัดราคานี่คือมันจะต้องลงไปเรื่อยๆ ลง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  เสร็จแล้วก็ถ้าคนคู่แข่งของคุณเนี่ยอาจก็จะไม่ยอมคุณเขาก็จะตัดตัดจนบางบางทีขาดทุนยอมเจ๊งเขาจะบอกคำนี้กูยอมเจ๊งดีกว่ายอมแพ้มึงเขาตัดกันไปจนเจ๊งกันทั้งหมดนะครับ แล้วเขาจะบอกว่าอะไรรู้ไหม เศรษฐกิจไม่ดีแล้วคุณก็อาจจะพูดว่าเศรษฐกิจไม่ดี คนไม่มีกำลังซื้อบอกห้ามพูดคำนี้เลยห้ามพูดคำว่าเศรษฐกิจไม่ดีห้ามพูดคำว่าคนไม่มีกำลังซื้อเลิกพูดคำนั้นไปเลยเพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณพูดคำนั้นนะสมองคุณจะหยุด การทำงานผมบอกได้เลยมันมีอีกโลกหนึ่งโลกที่ผมอยู่เนี่ยก็คือเจ้าของธุรกิจที่แบบสามารถที่จะชอบของที่มีคุณภาพแล้วไม่แคร์เรื่องราคาอยากจะได้ของดี ผมท้าคุณเลยนะว่าถ้าคนเนี่ยทุกคนมุ่งไปที่ราคาต่ำเท่านั้น ทุกคนจะขึ้นรถเมล์หมดในประเทศนี้ จะไม่มีใคร นั่งรถเบนซ์เลย จะไม่มีใครนั่งรถ ประเทศอื่นเลยเพราะว่าทุกอย่างมันแพงกว่ารถเมล์หมดเพราะฉะนั้นอย่ามาอย่ามาบอกว่าทุกคนชอบราคาถูกหมดมันไม่จริงแล้วมันไม่จริงที่เศรษฐกิจไม่ดีมันไม่จริงที่ว่าคนไม่มีกำลังซื้อมันไม่ใช่เลยประเทศนี้คนมีกำลังซื้อเยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องกลับมาอยู่ในโลกนี้โลกของที่มันมีความมุ่งอ่ามีความมั่งคั่งเหลือเฟือและ คุณจะต้องหาฐานลูกค้าให้เป็นแล้ววิธีการหาฐานลูกค้าให้เป็นยุคออนไลน์นี่ง่ายมากเลยมันคุณจะต้องผลิตคอนเทนต์ที่เข้าไปถึงกลุ่มลูกค้านั้นแล้วดึงดูดเขาเข้ามามันไม่ใช่วิธีการไปไล่ตามลูกค้าแล้วนะมันเป็นวิธีการที่ดึงดูดลูกค้าเข้ามานี่คือวิธีการของยุคอินเทอร์เน็ตยุคที่มันสมบูรณ์แบบยุคที่ทุกคนเอ่ออยากที่จะไปหา สิ่งที่ตอบโจทย์ของเขา เป็น passion ของผมที่ชอบสอนคนทำธุรกิจนะครับ คนสร้างแบรนด์ เพราะผมรู้ว่าเขาส่วนใหญ่ทำไม่เป็นกัน ตัวผมเองเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นมาเอง ผมไม่ใช่สร้างธุรกิจขึ้นมาได้โดยพ่อแม่หรือว่าเอ่อเป็นแค่อาจารย์ที่สอนตามตำราคนอื่น ไม่ใช่ ผมสร้างธุรกิจขึ้นมาเอง แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ แล้วผมสอนลูกศิษย์จนร่ำรวยเป็นหลักร้อยล้านกันมาหลายคนแล้ว เป็นหลักสิบล้านนี่เพียบนะครับ สิ่งยอดมูลค่าที่ผมสร้างให้เป็นเป็นมูลค่าให้กับคนทำธุรกิจในประเทศนี้น่าจะเป็นหลักหลายพันล้าน อาจจะเป็นหมื่นล้านได้ด้วย ถ้าเกิดเอามารวมๆกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้ว่าผมกำลังพูดอะไรอยู่ ถ้าคุณสนใจผมกำลังเปิดคอร์สใหม่ชื่อว่าพันล้านออนไลน์ คอร์สนี้ผมจะสรุปทุกอย่างเอามาเสนอให้คุณ และให้คุณแบบเอาไปใช้ได้เลยอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วเป็นข้อมูลที่อัปเดตใหม่ แล้วก็สำหรับ สองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์สองศูนย์ ที่กำลังจะมาในประเทศไทย แล้วคุณรีบทำแล้วคุณจะได้ประสบความสำเร็จก่อนคู่แข่งของคุณก่อนคนอื่น แล้วคุณจะได้ร่ำรวยอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็สร้างธุรกิจของคุณได้ คอร์สนี้ก็มีเป็นเรียนออนไลน์ และมีการเป็นมา private coaching ด้วย มีการเป็น group coaching ก็ได้นะครับ เป็น group coaching มามาเจอกันไม่เกิน แปด คนนะครับ เป็น วี ไอ พี Super วี ไอ พี รายละเอียดทีมงานของผมจะมาบอกนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจเรามาเจอกันนะครับ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนชีวิตของคุณมาเจอกับผมได้ ผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ
คลาสพันล้านออนไลน์นะคะเรียนแบบออนไลน์ ราคาเต็ม ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะคุณแชร์คลิปนี้ออกไป แล้วเอาหลักฐานการแชร์นะคะ ส่งกลับมาเพื่อที่รับส่วนลดนะคะ ราคาพิเศษคุณลงทะเบียนวันนี้ได้ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ หนึ่งเก้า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  นะคะส่วนใครที่อยากจะเข้ามาเรียนสดนะคะ มาเรียนสดมาดูอาจารย์สอนสดๆเลย หนึ่งวันราคาพิเศษนะคะแบบ วี ไอ พี เลย คือ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ รับจำนวนจำกัดนะคะ มี สอง รอบนะ รอบวันที่ สาม กันยายน และรอบวันที่ เจ็ด กันยายนนะคะ สอง รอบเท่านั้นรอบละไม่เกิน ยี่สิบ คนนะคะ หนึ่งรอบคือ ห้าหมื่น บาท ใครที่สนใจจะเข้ามาเรียนแบบ เอ่อ วี ไอ พี มาเข้ามาเจอตัวอาจารย์เลย ก็ลงทะเบียนแบบ วี ไอ พี เข้ามานั่งเรียนได้เลยนะคะ แล้วพบกันในคลาสนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ